ภัยร้ายหน้าร้อนที่ไม่ควรมองข้าม Heatstroke หรือโรคลมแดด
เป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวหรือควบคุมระดับความร้อนภายในจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดได้
ใครบ้างที่เสี่ยงเป็น Heatstroke คะ
ผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดดเป็นเวลานาน เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ดื่มเหล้าจัดเป็นประจำ
สัญญาณเตือนจาก Heatstroke มีอาการอะไรบ้างคะ
ตัวร้อนจัด ไม่มีเหงื่อออก ผิวหนังแห้ง ปวดศีรษะ ชีพจรเต้นเร็ว หายใจเร็ว เพ้อ ชักเกร็ง หรือถึงขั้นหมดสติ
ฟังดูน่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะ หน้าร้อนนี้ท่านควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งช่วงแดดจัด สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หากพบเจอผู้ป่วยฮีทสโตรกให้รีบพาผู้ป่วยเข้าที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ควรปลดหรือคลายเสื้อผ้าให้หลวม ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวทั่วร่างกาย
เปิดพัดลมช่วยเป่าระบายความร้อน ถ้ายังไม่หมดสติให้ดื่มน้ำทดแทนมากๆ
หากมีอาการหายใจลำบากหมดสติให้รีบโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า
หรือรีบนำส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทันที
ร้อนนี้แดดแรงจัดระวังฮีทสโตรกกันด้วยนะคะ
ร้อนนี้แดดแรงจัดระวังฮีทสโตรกกันด้วยนะคะ